วันนี้ผมจะมารีวิว Gibson SG ที่ผมใช้เล่นกลางคืนนะครับ หลักๆก็จะมี 2 ตัวนะครับ เป็น Gibson SG Standard ครับ แล้วก็ Gibson SG re61 ครับ ตัวแรกนะครับเป็น Gibson SG Standard นะครับ ตัวนี้ปี 2007 ตัวนี้ผมใช้เล่นคืนบ่อยมากครับ เพราะว่ามันตอบโจทย์ด้วยความแบบดุดันของเสียงแตกครับ แต่ว่ามันก็จะเสียในภาคเสียง clean ภาคเสียง clean ก็จะแข็งๆหน่อยครับ แต่ตัวนี้ตอบโจทย์วงที่ผมเล่นกลางคืนครับ ส่วนมากจะเล่นเพลงอินดี้ร็อกเยอะครับ ตัวนี้ใช้บ่อยมาก ชอบมากครับ ครับ ตัวต่อไปก็เป็น re61 ปี 98 นะครับ ตัวนี้เป็นปีเก่าครับ แต่ว่าสภาพยังโอเคอยู่แล้ว เพราะผมไม่ค่อยได้ออกไปใช้งาน ตัวนี้ sound clean มันก็จะนุ่มๆเนื้อๆครับ ไม่ค่อยเกรี้ยวกราด ไม่ค่อยแผดเหมือนตัวแรกนะครับ ตัวนี้ผมก็จะใช้เล่นบางงานครับ งานที่แบบเวทีใหญ่ๆ ไม่ค่อยได้ออกไปเล่น มันก็เลยยังสภาพใหม่อยู่ครับ ขอบคุณมากครับ